การคืนดีเกิดขึ้นได้จริงๆถ้าด้วยพระคุณพระเจ้าด้วยความรักของพระเจ้าพึ่งพิงพระเจ้า ความถ่อมใจ เกิดขึ้นได้การยอมรับผิดการที่ยาโคบวิ่งไปแล้วก็โน้มตัวลงก็เป็นสัญลักษณ์ของการยอมรับผิดว่าฉันผิดไม่ต้องไปอ้างโน่นอ้างนี่จิปาถะมากมายผิดก็คือผิดก็ยอมรับผิดด้วยพระคุณและความรักของพระเจ้าพรของพระเจ้าคือพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยแม้มนุษย์ผิดพลาดไปโกงเขามาพระเจ้าให้อภัยได้และพระเจ้าก็ยังให้พรได้พรของพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราดีหรือไม่ดีแต่เป็นสัญญาของพระเจ้าที่พระเจ้าจะอวยพรยาโคบเพราะฉะนั้นคริสเตียนผู้ที่เชื่อในพระเจ้ารับพรจากพระเจ้าอย่างแน่นอนและพรนี้ไม่ใช่เป็นวัตถุอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของการสถิตอยู่ของพระเจ้าในทุกๆคนทุกๆแห่งที่ไปยาโคบหนีออกจากชีวิตของครอบครัวตัวเองเนี่ยนะจากอิสอัคเนี่ยเดินทางมาอยู่ลาบันเนี่ยยี่สิบปีเนี่ยก็พิสูจน์ชัดเจนว่าพระเจ้าอยู่ด้วยลาบันซึ่งเป็นลุงเนี่ยเห็นชัดเจนว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับยาโคบจึงมั่งคั่งรุ่งเรือง พรที่แท้จริงคือพระเจ้าอยู่ด้วยชีวิตของคนเรานั้นจำเป็นต้องมีจุดเปลี่ยนของชีวิตทุกๆจุดเปลี่ยนชีวิตจะต้องมีการลงทุนเวลานิ่งๆอธิษฐานกับพระเจ้า